เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2567 ค่ะพลตำรวจโทศักดิ์ศิราเผือกอ่ำผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวสั่งการให้พันตำรวจโทวินิตบุญชิตนำกำลังตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันบุกจับนายเดนิส อายุ 42 ปี สัญชาติรัสเซีย ที่ภูแถบวิลล่าบังกะโล 111/1 หมู่ 6 ตำบลบ้านใต้ อำเภอเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยของกลางรถจักรยานยนต์ 5 คัน โดยแจ้งข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงาน และเป็นบุคคลต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักรโดยการอนุญาตสิ้นสุดอยู่เกินกำหนด 175 วันค่ะ สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันได้รับการร้องเรียนว่ามีชาวต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงาน ปล่อยรถจักรยานยนต์เช่า โดยมีการโฆษณาผ่านแพลตฟอร์มเทเลแกรมซึ่งเป็นกลุ่มของชาวรัสเซียที่พักอาศัยในอำเภอเกาะพะงันค่ะ ได้ทำการออกสืบสวน ได้พบผู้ใช้งานชื่อว่าไบพะงันสมุยเรนเซล โฆษณาการปล่อยเช่ารถจักรยานยนต์ผ่านแพลตฟอร์มดังกล่าว เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้วางแผนทำการติดต่อผ่านช่องทางแพลตฟอร์มเทเลแกรมได้ทราบรายละเอียดราคาเช่า 2,800 บาทต่อ 1 สัปดาห์ 2,100 บาทต่อ 2 สัปดาห์ ค่ามัดจำรถจักรยานยนต์ 3,500 บาทค่ะ นายเดนิสให้การรับว่าตนไม่ได้เดินทางออกนอกราชอาณาจักรแต่อย่างใด และอยู่ในราชอาณาจักรแบบผิดกฎหมาย พร้อมประกอบอาชีพปล่อยรถจักรยานยนต์เช่า เพื่อหาปัจจัยดำรงชีพอยู่เรื่อยมา จนกระทั่งถูกเจ้าหน้าที่จับกุมตัวค่ะ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าไปจับกุมเสร็จ นายเดนิสบอกว่าคุณตำรวจเอาแบบนี้เดี๋ยวฉันให้1 ล้านแลกกับปล่อยตัวฉัน เดี๋ยวฉันโทรให้เพื่อนเอาเงินมาให้ ไม่เกิน 20 นาทีทุกอย่างจะจบ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วพวกคุณตำรวจก็กลับบ้านไปหาลูกเมียและพาลูกเมียไปหาของอร่อยๆกินค่ะ แต่ทางเจ้าหน้าที่ไม่ได้ใส่ใจค่ะ พร้อมกับถ่ายรูปหลักฐานประกอบสำนวน เพื่อดำเนินคดี แต่นายเดนิสกลับยกนิ้วโป้งสองข้างให้เจ้าหน้าที่ด้วยรอยยิ้ม อีกทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับข้อมูลจากแหล่งข่าว ชาวรัสเซียว่านายเดนิสเป็นมาเฟียที่อยู่รัสเซียค่ะ